นายไพโรจน์ โชติเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน กล่าวถึงการพิจารณาสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ และแนวทางการศึกษาความเป็นไปได้ในการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ว่าคณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดไตรภาคี ได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ และแนวทางการศึกษาความเป็นไปได้ในการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ที่คณะอนุกรรมการวิเคราะห์และปรับปรุงสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเสนอ ซึ่งก็ยังไม่ได้เป็นการสรุปว่าขึ้นค่าจ้างเท่าไหร่นะคะ โดยในการทบทวนและปรับปรุงสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ คณะกรรมการค่าจ้างได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการวิเคราะห์และปรับปรุงสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เพื่อศึกษาวิเคราะห์ ทบทวนและปรับปรุงสูตรการคำนวณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นค่ะ โดยรัฐบาลนะคะได้ให้ความสำคัญกับแรงงานทุกสาขาอาชีพ ตลอดจนจะผลักดันการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีกครั้ง โดยเริ่มจากการนำร่อง สิบ จังหวัดท่องเที่ยวก่อนค่ะ ได้แก่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต ชลบุรี เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี กระบี่ สงขลา พังงา ประจวบคีรีขันธ์ และระยอง ซึ่ง สิบ จังหวัดนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงสำหรับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะต้องศึกษาผลกระทบจากหลายภาคส่วน ทั้งผู้ประกอบการและแรงงานอาจต้องใช้เวลาศึกษาองค์ประกอบในระยะยาว เพื่อให้ครอบคลุมค่าแรงที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ